สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้เอ็ดเมนูพี่น้องเมนูลาบไก่แจ้ ก่อนที่เฮาสิลาบเฮาก็ต้องมาเผามาล่นซะก่อนพี่น้องเอ้ย มันหอม โอ้ มันขนาดพี่น้องเอ้ยมันขนาดผู้ มันจะจัดเลย โอ้ยไก่แจ้ ไก่แจ้หลายทางเผ่าผู้ไทยพี่น้องเอ้ยนะ มันยิบเลย ช่วย มันมากเลยมันมากเลยส่งกลิ่นหอมพี่น้องหอมห้วนๆเลยพี่น้องเอ้ย ยอดเลย อืมหวานละต้ม เสร็จแล้วก็เอามาสำเร็จ สำเร็จก็ไว้ลาบ ลาบแดต้มซุปแด ไก่แจ้ แซ่บ
รุ่นนี้ปีนเป็นแซ่บ เนี่ย
ลาบไก่แจ้พี่น้องเอ้ย <laughs> จากที่ เนื้อไก่ก็นำไปซับแล้วก็ หรือว่าสิคั่ว สิคั่วหรือว่าสิลวกเอาก็ได้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าค่อยลวกเอา ลวกลวกลวก ใส่พริกคั่ว
เฮ้ยแล้วบ่อันนี้ครับ
ยัง
ไก่ปลา ไก่ปลากินตำซะเล่งตาย
<laughs> ไก่แจ้ไก่แจ้ไก่แจ้ก็แซ่บไก่แจ้ก็ซ้ำเดียวกับไก่บ้านนั่นละ โอ้ยหอมมากเลย แบ่งลาบแบ่งลาบแล้วก็แบ่งต้มพร้อมพี่น้องเอ้ย แบ่งลาบแล้วก็แบ่งต้มด้วย หอมหอมไก่แจ้แซ่บแซ่บกว่าไก่บ้านหลาย ก็จะสุกแล้วก็จะสุกแล้ว